ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็มาติดระบบชุดดูดน้ำบาดาลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผมครับวันนี้ก็ติดอยู่ที่บ้านนาคำไฮนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมก็ออกมานอกพื้นที่นะครับวันนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งชุดตัวยอดนิยมของเรานะครับก็มาติดให้คุณแม่ทาง เอฟ ซี ของเรานะครับผม ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดสี่แผงเหมือนเดิมนะครับตัวยอดนิยมของเราเลยนะครับ ก็แดดกำลังดีครับติดเสร็จประมาณบ่ายโมงนะครับเหลือเก็บงานนะครับเทปูนให้เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้นะครับ ก็ในชุดก็จะเป็นเหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับเหมือนเดิมนะครับผม สามคูณหนึ่งจุดห้านะครับใช้เป็นเหล็กชุบนะครับ ก็ไม่ขึ้นสนิมนะครับผม ชุดนี้ของเราก็ใช้เป็นแผง mono half cell นะครับผม ตัวนี้เราใช้เป็น mono half cell สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับของโซลาริสนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว สิบสอง วัตต์บ้านะครับ ใช้ทั้งหมด สี่ แผงนะครับผม ก็กำลังทดสอบน้ำกันนะครับ ก็ตัวนี้ สิบสอง วัตต์บ้านะครับผมที่เราใช้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูน้ำกันนะครับผมว่าน้ำจะเป็นยังไงในโซนนี้นะครับมาทีไรไม่เคยพลาดนะครับผม ก็กำลังเทสน้ำกันนะครับผมน้ำไม่ขาดนะครับบ่อนี้ เจาะลงไปเจ็ดสิบสี่เมตรนะครับผม เจาะลงไปเจ็ดสิบสี่เมตรนะครับก็ น้ำจับอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับผม นะครับบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อกันทรุดหกนิ้วนะครับผมขนาดหกนิ้วนะครับ น้ำก็ถือว่าเยอะนะครับบ่อนี้เราวัดน้ำได้อยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวให้ดูนะครับ บ่อนี้อยู่ราวๆร้อยร้อยเจ็ดสิบลิตรต่อนาทีนะครับผม ตัวเลขด้านบนนะครับ ร้อยหกสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับต่อนาทีนะครับ ก็ประมาณหนึ่งหมื่นพัน หมื่นลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับผมบ่อนี้นะครับ กำลังทดสอบน้ำกันเลยนะครับผม ตัวนี้เราใช้เป็นปั๊มของ HANDURO นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ HANDURO ตัวยอดนิยมนะครับเป็น ตัวพันห้าร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวพันห้าร้อยวัตต์ ท่อออกสองนิ้วนะครับปริมาณน้ำสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าคิวต่อชั่วโมงนะครับผม ก็กำลังเทสน้ำนะถือว่าน้ำเยอะนะครับผมเปิดไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับผม ว่าน้ำเยอะมากฝั่งนี้ลูกค้าก็จะทำเป็นสวนปาล์มนะครับผม ปลูกปาล์มต้องการน้ำเยอะ นะครับบ่อนี้ก็เจาะไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับผม เจาะไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับก็เพิ่ง ลูกค้าติดตั้ง มานะครับเนี่ย ก็เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับติดตามมาจาก YouTube นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามนะครับก็บ่อนี้เราวัดได้ หนึ่งหมื่นสองร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับผม สำหรับบ่อนี้นะครับผม ตัวนี้เราใช้เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับผม ท่อออกขนาดสองนิ้วสเปคปั๊มก็อยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับความลึกนะครับแม็กเฮดอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับ ตัวนี้เราหย่อนลงไปแปดท่อน พี วี ซี นะครับ ก็ประมาณสามสิบสองเมตรนะครับ เดี๋ยวถอดออกให้ดูนะครับ น้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับผม เต็มท่อสองนิ้วพุ่งๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาดูระบบกล่อง control นะครับ ตัวกล่อง control ของเรานะครับก็ใช้เป็นของ HANDURO ตัวนี้เป็น ดี ซี ระบบเดียวนะครับผม ก็ มาดูแรงดันไฟนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับผม รอบมอเตอร์ทำงานอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ กินกระแสอยู่เก้าแอมป์นะครับผม กำลังวัตต์มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับก็ถือว่าแผงนะครับผลิตไฟมาได้ดีนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ สำหรับใครที่อยากใช้แปดแผงหรือหกแผงนะครับแนะนำต่ออนุกรมแล้วก็มาขนานกันเป็นสองชุดนะครับ เพื่อไม่ให้แรงดันเกินสองร้อยโวลต์นะครับผม ในชุดของเราก็จะมีคัตเอาท์หลังเต่านะครับตัวนี้นะครับมีเสิร์ชกันฟ้านะครับ มีปลั๊กไฮโวลต์ให้เรียบร้อยนะครับผม จุดต่อปั๊มนะครับ ก็ตัวนี้รับประกันสองปีนะครับผม ในชุดของเรานะครับ ทำไมเราถึงใช้ตัวนี้นะครับก็ มันไม่พังง่ายเหมือนเบเกอร์นะครับผมเบเกอร์ประมาณปีหนึ่งนะครับพังเลยนะครับ เพราะว่ายกขึ้นยกลงบ่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ยันลูกบวชนะครับผมแนะนำเลยนะครับ สายช่างนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ แดดร้อนมากครับวันนี้นะครับ นี่ครับ ก็กำลังเก็บงานเทปูนครับผม เดี๋ยวพามาดูน้ำกันอีกรอบนะครับถือว่า น้ำแรงนะครับพุ่งๆเลยนะครับสำหรับ HANDURO ของเรานะครับใช้แค่สี่แผงนะครับสองแรงนะครับผม ใครที่โทรมาสอบถามนะครับเรื่องปั๊มเรื่องแผงนะครับก็ ลอง หาดูได้นะครับผมปั๊ม HANDURO ของเรานะครับตัวนี้ก็ ที่เราจำหน่ายอยู่นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผม จะเน้นเป็นของ HANDURO นะครับ ใช้แผงน้อยนะครับกินไฟน้อยนะครับ ตัวปั๊ม HANDURO นะครับ ตัวกล่องนะครับกล่องกันขโมยนะครับผมคือลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับใครที่อยาก ได้ตัวกล่องกันขโมยเพิ่มนะครับต้องสั่งนะครับตัวนั้นนะครับ มีล็อกกุญแจนะครับเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ใครไม่สั่งเพิ่มก็ไม่ได้นะครับกล่องตัวนี้นะครับเพิ่มห้าร้อยนะครับผม กล่องล็อกกุญแจให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผม อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้านะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมา รีวิวก่อนส่งงานนะครับเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม